ของงบประมาณจากหาล้านมาเฮ็ดได้ศูนย์แหล
อ่าเดี๋ยวไปพูด เดี๋ยวจะจัด session นี้แหละ
จากจากหัวใจคนนี้เห็นไหม
ใช่
หัวใจที่แท้จริงครับ
ใช่
ห้าล้านทำแล้วทุกคนได้หมด
ใช่
โอ้ย
เก่งเก่งมากเลย
เก่ง
สาธารณสุขเคยยังไม่กล้าขอเลย
เนี่ย ปลาใสแบบนี้
เป็นลูกมา
ตอนแรกเนี่ย เดินมาหรือแบกมา
อะ
หิ้วสองข้าง
เฮ็ดจังไหน โจมมา
หิ้วปีก
หิ้วปีก หิ้วปีก หิ้วปีกมา
โจมโจมมา
โจมมา
โจม
โจมมา
โจมโจมคือหิ้วครับ โจมคือหิ้ว
โจมมาย่างกับบ่ได้
แล้ววันนี้เดินได้หรือยัง
ได้แล้วแต่ทีนี้
เดินได้แล้ว
ได้อีหลีบ่ย่างเบิ่งดู ได้อีหลีติเพิ่นสิว่าคุย
ตำบลแค่เขาได้เจ้า
เดี๋ยวเราเป็น
แค่เขาได้เจ้า
อ้าวแรก
มันเศร้าแล้ว
หิ้วปีกมาเหมือนกันละค่ะยก
เปียกมาแล้วกันนะหมอเนี่ย
ยกสามยกสี่นี่ละค่ะ
แล้ววันนี้เดินได้หรือยัง
วันนี้เดินมาได้ตัว
เดิน walker
เดินได้แต่ก็เดิน
เดินยังไงครับ
ก็มาอย่างนี้แหละค่ะ
เอาลองลองเบิ่งลองเบิ่งย่างได้อีหลีติ
อุ้ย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 
ไปอย่างนี้ค่ะ
คนเดินไม่ได้คือเรานี่คือกันเดินไม่ได้มัน
ลองลองสาธิต ว้าว
ต้องโอ้ยหมอ
อ่ะแม่เกิดเกิดเกิดพอมือได้ไปอ่อยเอาอยู่เฮียนบ่มาถอมาถอย่ำได้สิมาถอแต่ก่อนลูกลูกหลานไม่อยากพามาค่ะเพราะว่าพาพามายากแล้วก็ใช้เวลาเป็นแบบ
เราคนอ้วนนอนเราคนอ้วน
ชั่วโมงจนแบบต้องให้บริบาลไปออยเอาอยู่เฮียน
อืม
มาถอ
เป็นสงสารเขาค่ะ เพราะว่าก็มีลูกมีอะไรก็ใช่แต่หลานกับน้องก็สงสารเขา
แล้วแล้วมายาก
ค่ะ แล้วเจ้าของมายากก็เกรงใจเขาด้วย
ต้องต้องโจมมา
ค่ะ
อืม
โตมาสงสาร
พอเหลือตัวเองบ่ได้นะคุณหมอ ผมคือกันพอตัว
อืม
เจ้าของก็อยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกนะมีแต่น้องกับหลานดู
เอง พอเหลือตัวเองบ่ได้
ดีใจไหมครับ บัวใหญ่มีศูนย์สุขใจใกล้บ้าน
ดีใจ ดีใจมากเลยค่ะ
สุขใจจริง ๆ เนาะ
ค่ะสมชื่อเลยค่ะ สุขใจ
ใช่ใช่สุขใจจริง
ก็ผมขอบคุณคุณหมอเนี่ย
เนี่ย
ทุกคนเลยผมดีใจผมเดินได้อะไรได้ได้ได้เนี่ย
ท่าน ท่านจะช่วยให้ทั้งประเทศมีศูนย์แบบนี้เยอะๆ
ผมจะมีทุกตำบลทั่วประเทศไทย
ฟังคุณดีกว่าเนาะ
เพราะว่ามันได้ซอยเหลือคนยากคนจนเนี่ยพวกคนป่วยบ่มีญาติเนี่ยจะได้เข้าถึง ถ้าไปจังหวัดนี่มันมันไปบ่ถึงครับ เพราะว่าถ้าทุกคนยากคนจนเนาะถ้าบ่มีเงินมีทองมีรถมีเรือไปน่ะเนี่ยมันลำบากการอยู่ใกล้ๆบ้านจังซี่ก็ขอวันแหน่ลูกหลานซาเล้งมาส่งก็ได้บัดนี้ก็โทรมาคุณหมอคุณหมอก็ว่าจะโทรได้เลี้ยวไปรถเด้เราโอ้คนสั้นใจดีว่าจะโทรเลี้ยวไปเอามาเลยแล้วคุณหมอตำบลเฮาเนี่ยตำบลหนองแจงไงรู้ดีดีดีมากๆ
ขาดยานี่เฮ็ดจังไดขันขันขันบ่มีผู้พาไปเอายาเฮ็ดจังได
โอ้ยมีแต่คุณหมอเอาไปส่ง ไปส่งนี่ขาดยาน่ะ
บังคับกินพร้อม
บังคับพร้อมถือแสพร้อมเด้อคุณหมอ
ถือแสง
ถือแสพร้อมเด้อตีแป๊ะแป๊ะน่ะตีเพื่อนน่ะอ่า
เออ
คนเฒ่าเนี่ยคักกว่าเด็กน้อยนะ
อืม
คนเฒ่าเนี่ยเป็นนั่น
เว้ายากรุ่นนี้เด็ก
บ่ยากอืมไอ้เพราะว่าตียังตีไม่ตีเปี้ยงเปี้ย
บันนี้ขาดยาอีกบ่บันนี้บ่ยอมขาดแล้ว
บ่ยอมผ่านแล้วย่านย่านถือตีเป็นเรื่องตัวนี่
พูดเก่ง
โอเคของคุณลุงนี่ทำอะไร
ยันบ่เช็ดน้ำตา
รอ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 เฮ็ดหยัง
เนาะเออ เวลาโดนตีเช็ดน้ำตา
รอนวด
ตะกี้เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอ่อยินบ่คุณหมอเพิ่นกายภาพบำบัดเนาะ
ตรงตรงตรงจุดนั้นเกิดอะไร สมุนไพรเหรอหรือไง
มันปวดเนาะน้ำตาไหลเอออดเอาอดเอาคุณหมอรออดเอารอรอหายเดี๋ยวหายหายอีหลี
อืม
หายอีหลีฟังความคุณหมอเนี่ยดีมากครับอืมเอาอีหลีนี่นี่เรื่องจริงบัดนี้มือนี่ผมกำพยายามกำตลอดหมอว่าเอาลูกมะนาวก็ได้มะกรูดก็ได้เอามากำผมก็มากำ
อืมอืม
เมื่อก่อนประกลับไม่ได้ใช่ไหม
ครับกำมาได้เดี๋ยวนี้ชาได้ขางนี่ชาเนี่ยมัน
แก C spine injury ค่ะ
มัน
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เป็น status เมทิลีนมาตลอด แล้วก็ joint stiffness ทั้งตัว
เพราะว่า
ทั้งตัว
ค่ะรุ่นคือคือสองคนนี้เป็นรุ่นเอ่อ CG ไปง้อมาค่ะ เพราะว่าเราเราเราไปเห็นในหมู่บ้านแต่ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์
ไปอุ้มมา
ใช่ค่ะแล้วจนจนจนกว่าญาติเขาจะมีความตระหนัก
แต่วันนี้เดินเอง
แล้วก็ยอมให้คนไข้มา
บาดนี้คุณหมอก็มานวดประคบแน่ฝังเข็มแน่โอ้
ถ้าเห็นใครติดเตียงขยับไม่ได้อยากบอกเขามาไหม
ย
ค่ะ
อยากบอกอยากบอก
อยากบอกให้เขามาไหม
อยากบอกให้มาค่ะจะได้หายเหมือนกัน
อยากบอกให้มาเนาะ
ผมบอกผมให้มา
ค่ะ พอมานี่จะได้คำแนะนำจากคุณหมอทุกๆท่านเลยค่ะ
ให้มา
แต่ว่า
ที่มา
เนี่ยพยายามกำมือ
มันก็เลยดีมันก็เลยอยากให้มา
เก่งแล้วทีนี้เก่งหลายแล้วค่ะ
ตะกี้มันกำบ่เนี่ยเดี๋ยวนี้กำ
คนนี้จะทำให้ทั้งประเทศไทยมีศูนย์แบบนี้
ค่ะ ขอบคุณมากมาก
เดี๋ยวเอาขนใส่รถไปพูดที่ฟอรัมดีไหมดีไหมนี่พูดจริงนะเนี่ย
ได
เอาใส่รถไปให้ไปพูดที่ฟอรัมเนี่
้
เพราะว่า
ยใน session ที่
subject ตัวจริง
ใช่
หายจากแข็งทั้งตัวนะ
หายจะแข็งทั้งตัว
แล้วก็อีกอีกอันนึงอีกอันอีพอแล้วซื้ออย่างก่อนที่ที่อันพาหัวครึ่งหนึ่งไหม
ท่านท่านจะให้ไปเป็นดาราอยู่กรุงเทพ
อ๋อตาบุญยง
มีหมอจากทั่วประเทศมาประชุม
มาดูมาฟัง
ให้ไปเป็นดาราหญิงดาราชายไปไหม
ไปไปเที่ยวกรุงเทพ
ไปไหม
ไปไหม
บ่ไปไปไปรถคุณหมอ
กรุงเทพมีรถพาไป
ไปแสดงอยู่หน้าห้องประชุมใหญ่ทั่วประเทศ
พาไป
คือผมนั่งนั่นบ่ได้ผมก็จะนอน
นอนไปก็ได้
เป็น
นอนไป
เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นหาย
เอาไหม เดี๋ยวจะประสานให้
เนาะ
มัน
ประสานรถมาเนี่ยเดี๋ยว
มันมัน
อ่าเดี๋ยวท่านดรเดี๋ยว
ประสานให้
มัน
ครับประสานมาก็ได้ครับ
อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยค่ะคุณหมอ
ดีไหม
เอาเขาเป็นผู้สำเร็จได้แม่
อาจ
ต้องไปมอบแรงบันดาลใจต่อผู้อื่น
จะได้เป็นแรงบันดาลใจ
เราเราหนึ่งคนหาย เราจะช่วยคนได้ไม่กี่กี่ร้อยกี่พันคนจากการคำพูดของเราคำเดียว
เอ๊ะ เราเรามีภาพสมัยต้องอุ้มมาไหมภาพนั้นมีไหม
โอ้มีมีมีอะค่ะ
เนี่ยมีมีมีภาพเก็บไว้อยู่เนาะต้องมี
มีค่ะ ตอนส้มมาเนาะ ตอนพวกเราลูกกันนมนะ
แล้วมันหายด้วย
นี่นี่นี่
กลไกเล็ก ๆ อยู่ตำบลบ้านเรา
ว่าสิบ่ได้บ่ได้บ่อยู่เด้
โดยใช้พลังจากโรงพยาบาลอบตมาเสริมพลัง
อันนี้
เนี่ยอยู่ในตำบล
อันนี้
ก็ยังว่า
อันเนี้ยถ้าถ้าพูดภาษามันคือ quality 3.0 คือ co-production ทุกคนร่วมกัน
เว้าสู่ฟังมาเนี่ยบ่บ่ต้องว่าขอบคุณหลายๆขอบคุณทางอนามัย
อ่า
เนี่ยพี่เป็นหนึ่งใน speaker นะแล้วพาให้พี่ไม่ได้พูดอะไรพี่พาเขาพูดอย่างเงี้ยอะลุงพูดสิ
โอ้
เนี่ยเนี่ยนี่หน้าที่ของนายแพทย์สสจหน้าที่เชียร์แค่นะพี่นะไปนะเจี๊ยบต้องไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นม่งม่งเนี่ยเนี่ยเป็นม่ง
อืม
ไม่เราจะทำไม่พี่ต้องการทำเวทีเป็นม่งม่งอะคือเป็นแบบบรรยากาศจริงจังที่ไม่ใช่มานั่งพูดทีละคนนะ
ถ้าเฮาเอ่อ เฮาเอ่อ
เราจะ
ซอยซอยกันเอ่อคนละไม้ละมือเขาคือคือสามัคคีมันสิเกิด
เซตเป็นบรรยากาศจำลองห้องอะไรอย่างเงี้ย
จำลองเหมือนห้องนี้
พลัง
ใช่ใช่จำลองเหมือนห้องนี้
ทุกอย่าง
มีมีไอ้หมุนมือมีไอ้นน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะมีอุปกรณ์ประกอบไปหาเอาในกรุงเทพไปทำอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นแล้วได้เห็นนะน่าสนใจ
เออ จะจะดังไปทั่วประเทศแล้ว
ครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็เอาใจใส่ครับ
อ่า
เออนี่เพื่อนนี่ไปล้างแผลคือ
ส่งแล้ว
คือเพิ่นไปข้างนอกนะอ่าวันนี้พวกคุณหมอเนี่ย
พี่ส่ง
ป้าแกตอนแกพูดแกก็ไก่
อยู่ ในหน่วยงานใน
ใช่
ตา
ราชการเนาะแต่ทั้งนี้ผมมาข้างนอก
ใช่ใช่หน้าตายิ้มแบบ
มีความสุข
ไปดูแล
อ่าอ่าได้ได้
มาเนี่ย มาติดแต่แผลเนี่ยคนทับเนี่ยได้กินไว้บอกลูกบอกเมียว่าโอ้ยอย่าเลยว่าตายก็คัก พวกไอ้คนป่วยแผลติดเตียงนี่โอ้ยนอนเนี่ย
ได้ได้
ตาทองจันทร์
นอนติดเตียงนี่เป็นแผล
ไม่โกรธแล้วหนูหนูดุตาทองจันทร์
แผลกดทับเนี่ยมันปวดอีหลีมันแสบอีหลีมัน
อ่า
อืม
ทรมานอีหลี
ไม่ไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวส่งไลน์ให้
ครับแผลกดทับเนี่ย ยาหลอด
อ่า
ละพันซ้ำนี่ผมก็ซื้อมาถ้าบ่หาย
อ่า
มันสิหายที่จังใดบัดนี้
ตอนนี้ มันจะหายมาหายย้อนยาร้านไทยแลนด์
เออย่างได้ก็เศร้าเลยแผล
ทามามันก็เย็นจ่อยเขาเอ้า
เออ
มันถือละตัวหลอดละร้อยกว่าบาทนึง
อืม
บัดยาแพงๆเนี่ยหางไฟหาง
อืม
เป็นแผลเพื่อออกปวดแสบมาเดี๋ยวแนวคนนอนไอ้พลิกบ่ได้เนาะ
อืม
ไว้พลิกได้จังไดคนติ่งคิงบ่ได้เนาะแขนขาก็กระดุกกระดิกบ่ได้นอนอยู่ท่าใดหรือท่านั่นเนาะเขาเขาก็โจมคอลุกขึ้นป้อนเนาะน้ำก็โจมคอลุกขึ้นป้อนเนาะช่วยเหลือเด็กบ่ได้ไหม
อันนี้ก็กินเองได้เนาะ
อันนี้กินเองได้
สบาย
วันนี้ผมว่าจะท่าวิ่งแข่งกับคุณหมอนี่แหละ
เนี่ย
เนี่ยประโยคแบบนี้
ใช่พี่ต้องขึ้น คนนี้ต้องขึ้น
ประโยคประโยคนี้
คนนี้ต้องขึ้น คนนี้ต้องขึ้น วันเนี้ย
เดี๋ยวนี้หมอแลนบ่ทันแล้ว
เดี๋ยว ท่านอาจารย์หมอพออนุ้ยจะเอาไปเป็นดารา
ครับผม
ไม่นั่นอะไร
ให้หมอทั่วประเทศมา
อ่าครับผม
ครับผม
ฟัง
ครับผม
ได้
มีหมอจากทั่วประเทศเจ็ดสิบกว่าจังหวัดมาฟังดาราชายคนนี้
แน่
อ่า
โดยโดยโดยผอสุบลเอ้ยโดยโดยนายแพทย์จะเป็นคนแปล
แต่เว้าเว้าไทยบ่เป็นเด้ผมอะผมเว้าเว้า
ใช่เป็นอันนี้
ไม่เป็นไร
ลาวเด้อ
ว่านี่แหละว่านี่แหละ
เป็นล่าม
เดี๋ยวมีคนพาก
เราไปกันเป็นกลุ่ม
เดี๋ยวมีนักพากให้
ครับ
เอาแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้แหละ เอาจริงใจ เสียงในฟิล์มนี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะวางอันนี้เป็น session จากแฮกนครชัยบุรินทร์
แล้วถ้ามีคนมีกำลังใจ
ครับ
ไปเข้าศูนย์สุขใจใกล้บ้านแล้วหายแบบคุณลุง
ครับ
คุณป้าได้บุญมากเนาะเป็นเป็นต้นบุญใหญ่
บาดนี้ บาดนี้ พวกคนป่วยน่ะอย่าว่าเจ้าของดี คือความดีอยู่กับคุณหมอ คนป่วยเนี่ยต้องมาอาศัยเพิ่นแต่ว่าว่าว่าไปเรากูดีแล้วหายแล้วมันบ่แม่นมันไม่ใช่ มันต้องมาหาคุณหมอ คุณหมอเพิ่นนี่ดีอีหลีรักษาหาย เนี่ย ผมหายมา ผมซ้ำตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย ผมก็ได้ขอบคุณคุณหมอไปโรงพยาบาลผมขอบคุณคุณหมอ
ไปเหมือนกัน
เพิ่นเฮ็ดให้หายได้เศร้าได้
จนซุมื้อนี้
จนทุกมื้อนี้วันนี้ต่อไปผมก็ต้องไปได้แข็งแกร่งกว่านี้เพราะว่าเพิ่นบำบัดเพิ่นกายภาพ เพิ่นให้ยาเพิ่นให้ทุกอย่างให้ความรู้ทุกอย่าง เอาที่เด้อตาแขนยกบ่ขึ้นให้ไปกดต้องฝามันนั่นขึ้นให้คุณหมอสอนมันก็หาย หายคำเพิ่นว่า
ตอนตอนตอนแรกที่เรามาที่นี่อะค่ะ คือเวลาที่งบงบจากอบจมีมาให้คือเขาก็จะมีเรื่องสถานที่มีเรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เอ่ออบตเขาแคร์เราคือ แล้วคุณหมอจะกินอะไรตอนเที่ยง แล้วจะมีน้ำมีมีมีอะไรยังไงมาเสิร์ฟอันอันอันเนี้ยคืออบตเขาคิดแทนเราทั้งหมด แล้วเขาก็เป็นกังวล
ครับ
เกี่ยวกับว่าเขาจะรับรองเขาจะดูแลเรายังไงให้ให้แบบเออสมที่เรามาทำอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอพอเรามาแล้วอะค่ะ งบประมาณในในส่วนเนี้ยก็คือเป็นทางรพสตสนับสนุน คนไข้ที่มาหิวอันนั้นอันนี้มาฝากก็พอได้กินข้าวเที่ยงน้ำเนิ่มต่างๆก็หามาร่วมกัน มันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ทีนี้พอพอหลังจากนั้นพอมันเกิดกระบวนการเหล่านี้ขึ้นค่ะ พอทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับสิ่งนี้ ก็เนี่ยแหละค่ะเกิดเกิดพลังน้ำใจเกิดอะไร
เจี๊ยบต้องไปนะ
แม่น
เจี๊ยบอะเจี๊ยบ